ลง YouTube นำเด้อ เดิน
กินอิหยัง
กินเนื้อแซลมอน
โอ้โห คำโตโต
โอ้โห
ลองดูลองดู จิ้มหลายๆนี่ติ เป็นจั่งใด แซ่บบ่
รสชาติของเนื้อแซลมอนโคตรจืดเลย
เป็นจั่งใด เนื้อมันเป็นจั่งใด
จืดจืด
จืด จืดแล้ว มัน มันอันใหญ่โพดบักหล้าต้องตัดให้มันน้อยลง ตัดใหม่บ่ พ่อตัดให้ใหม่บ่
อืม
หึ
กินกินไปจั่งซี้
มันต้องจิ้มหลายหลาย
อืมสดสดอยู่
เออ ลองจิ้มดู พลิกไปพลิกมาซะก่อน เอาวางลงเลยแล้วจั่งคีบใหม่ อื้อหือ เป็นไง
หวาน
หวาน แซ่บบ่ ลองจิ้มวาซาบิดีดีดู คลุกไปคลุกมา อืม เอา อื้อหือ เป็นไง
วาซาบิบ่ขึ้นดัง
ว่าแซ่บอยู่บ่ บ่แซ่บ
หือ
บ่แซ่บคือใส่
ส่วน
ซอสธรรมดาบ่ ใส่ซอสธรรมดาแซ่บกว่าแม่นบ่